เอาละพวกพี่น้องจบภาคเรื่องธรรมบท คติก่อนสุนทรพจน์ที่งดเศร้าเน่าเรื่องการเทศเสียงวันนี้จวนเต็มที่ที่ได้งานแต่ว่าในตอนนี้ฉันสิขอกล่าวอ้างผู้ทำสร้างได้รับบุญ เมช่วงทิพเลิกตีในพ้นวิสักหน่อยสุขวงเล็บเบีย ตอนนี้ ผู้เพิ่นตายไปนั้นหากยังบ่ทันได้พ้น ถึงบอนสุขให้มาฟังฉันสิกล่าวโฆษณาข่าวสารบ้านเอิญ คือมือที นับ โอ้ยซื้อเจ้าภาพก็จะมันไหลโพดคันสิเพราะอ่านก็คือสิข้านโพดสันดอกคิดมาคิดไปก็ได้ อ้าวจังหวัดในมือนี้พอถาวรแม่คำพลอยคู่อำพรตลอดศาสตราจารย์ปีเตอร์มอตัน คุณครูสศิธรคุณสุพี นายกิตตกรคือสิเป็นผู้บวชนอ เด็กหญิงวิระวิรยาพรอีเบยบ่ท่านเคืองซ้ำอีเมเอาละนอ เออมันหลายโพดละเบิงเปียงละเบิงเปียงพุ่นนะว่าแม่นคานอันเดเมมันสิเข้าเรื่องบ่ทาน เอาละนอจงโน มือนี่เพิ่นได้ทำบุญสร้าง มหาทานโนกันใหญ่อุทิศบุญไปให้อีเมช่วง เอออีเมสวงสวงใจนี่ล่ะเนาะอีเมสวงทิพฤตี นายพ้นวิศักดิ์น้อยสุขผู้เพิ่นตายจากโลกให้หนีมุมจากบ่วงกรรม เพิ่นนั้นปรารถนาเว้นเว้นนางกรรมหมายโน เมโน ให้ผู้ตาย มีความสุขอยู่สุขาวดีพล มื้อนี้เพิ่นทำบุญกุลเกือเพื่อไผ่ไปหาแม่ โอ้ยคือตั้งแต่กี้นั้นแม่ ตั้งแต่กี้เพิ่นเคยเลี้ยง ถ้าน้องเลี้ยงว่าความเก่า จนสังขารเพิ่นนั้นเท่าชีวาวาดดับสูญน้อยใหญ่โน จึงกตเวทีคุณตอบสนองคุณทาน จึงได้บานลงเสือไตเหนือเอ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 อในหูข่าว บอกว่าเจ้าพี่น้องทั้งหลังพี่เป็นห่วงเดิม บุญกับคนเน่านี้มีเตียวแต่คอยเงียงขอบสังขารมันบ่เทียงจึงเอ็นเอียงเงียงคอยเปปีนเปลี่ยนสลายวันสุดท้ายตอนตายมรณะดินทุ่มสมกับคำพระพื้นเทศนาไขชีน โพธรรมดีเอาไว้ ก็ยัง เสีย ว เน็บเอ็มที่ลายยำแย่ผู้ทำสร้างไฟกุศล สวนหรือดีมีหรือจนบ่พ้นได้ตายเตเปสังขารโยมเอ๋ โพธิญาณต้องตัดเทศนาเอาไว้ผลที่สุดตกไปไฟไหม้ดินถมกายกาดเกินเหมือนกับกับท่อนไม้ที่เฮาเอิ้นดอกบาฟื้นดอกบาฟื้น ตายไป หรือว่าตอนใจขาดหรือว่าตายตอนนั้น นะปุกกันในกระบอกปืนนะเอาน้ำลูกเป่าขย่ากายเอิ้นว่าตายเต็ม เพราะว่ากำน้ำเจียวไปคนเดียวเสียด้วยสวยคนเดียวบอกมีเพื่อนเหมือนกันกับคุณเม สวงเลยพ้นวิสักนี่แล้วตายเทวาอีหลี ตายบ่มีวันฟื้นไป บ่กลับขึ้นมาคือไปฆ่าของต่างโนเมเออ วางสังขันทิมใบวิญญาณง่ายวัดวังนี้ ตายอิลีละโนไทยตายอิลีละโน ตายอี ละโน
ฮอดนี่ฮอดอยู่นี่ฮอดนี่ นี่หมองนั่งนี่ได้อยู่นี่
โลกธรรมบ่เที่ยงมันสังขารปิ่นเปลี่ยนมน
นั่งอยู่นี่ก็ได้ตัว
ผู้ลังคนได้ลงห้องจะตายแท้ นสัมผัสว่าเด โน เสียดายเด้ แก้วคุณค่าหลายเทเททองคำคำดอกคาคุณ เมสวงเอ้ยบุญกุศลเจ้าคือน้อยผลสินทานเจ้าคือจมเทโนเมโนเจ้าคือจังได้สร้างกุศลไว้บ่ขาดสาย เจ้าลดตายไม่สิ้น พินหัวล้นไปบ่เมนแสนห่วงเฮียเกินตนเจ้า บ่เต้ามา
มาเด้อแม่สวงเอ้ยมากินข้าวกินน้ำน้ำลูกน้ำเต้าคือ
หนี ไปตายอยู่ป่าชาปุญญาพวกผู้พี่ไปบ่พี่มั่นคง เลิกวิญญาณเจ้าลงทางตามหาลางบ่กินบุญน้อยายโน
พ้นวิสักลอยสูงก็คือกันอยู่แห่งคนตำบลใด มากินข้าวกินน้ำน้ำพี่น้ำน้องน้ำลูกน้ำเต้า น้ำคณะญาติม้วนมีดนะตกทุกข์ไก่พ้นจากทุกข์เด้อ
โอ้ยจังว่าบุญในบุญที่ลูกหลานเฮ็ดให้จงตามกุมกระหม่อมควัน ว่าเนเด้อ ที่ลูกชักชวนพวกพ้องโคตรกองเงาเผ่าพันธุ์มาประชุมปรึกษาการได้แต่งท่านดอกวันนี้ นะคิดเห็นเข้าปางกีเมเป็นคนบ่ตรานี เด้ โน เมสวงเอ้ยแต่สั่งความดีบ่เคยมีชั่วลายสายเงาเผากอ พวกลูกหลานพากันมาหวนคิดพออดีตเก่าเข้าหลังไหลเด้ยายเอ้ย เม หาสินทรัพย์นับคณะบอกมีได้ นะเมียเคยไทยเคยสร้างทาง ลาวานและเล่าเข้าจนตัวเจ้าว่าจ้อยพร้อมพวกลูกหลานมือนี้ก็จึงพร้อมสร้างบุญก่อทำบุญหาแม่เอ๋ย เพื่อกตาเวทีคุณ ตอบสนองพระคุณท่าน จึงได้พากันสร้างถวายท่านสนองทรงพร้อมนิมนต์พระสงฆ์โอทิสาญาติน้ำคำน้ำเจ้าว่าซอยเล่ญาติพี่น้องที่ทอดเจ้าหลายเท เท ตั้งแต่แม่จากไปเสียวสังเอ้ยนกเลิกครับเพื่อนฟุ้งบ่ไปด้วย สวยละโนโนเจ้าเงาคนเดียวละโน แม่ คนดีสักเอ้ย หมู่เจ้าเท เทกุศลสร้างในแก่ผลนับกำบัดตะบนตามใส่เป็นไปไปกระโดยดังโนเมโน โอ้มียังคำฟ้าเสนอหน้าว่าบ่ตายในมือนี้อาตมากะจึงจะพากันห้องเหียกดวงวิญญาณให้มารับเอาพ้นก่อนสิไปกันเย
เออเอา
ิน
คุณแม่สวง ดากา พ้นอาวิสัก อ่าผู้ลวงลับรับขันไปแล้วมากินข้าวกินน้ำน้ำพี่น้ำน้องน้ำพ่อน้ำแม่เอาผูกแขนแต่แม่แม่ป้า เออยาย
ว่า
อ่าผูกเอาแขนเล่าเราเศร้าเศร้าพอท่านไป
มาเด้อ
กันเล่าไปแล้วเอื้อนบอกกลับดิ เออผูกแขนผูกแขน
ว่า
อ่า
มาเด้อ
มาเด้อ
เสียงอื่น นับ ไปตามลม โจบอนบอนเมสวง พ้นวิสาเกยขอให้เฝ้ารีบร้อนมาถอนยาสิง พวกลูกหลานญาติพี่น้องได้เป็นห่วงน้ำมันดาน
เอาผูกเอาแขน
ให้สร้างกองบุญพลาส่งไปให้เจ้า
ผูกเอาแขนของแม่ยายสวง อ่าผู้ล่วงลับรับขันไปแล้ว
ได้หา เข้าข้าวหวานมาทันโท
ผูกแขนไปผูกแขนพระละ อ่า ได้ผู้ละสี่เซนห้าเซนก็ดี
ษ
ผูกกระโลดพระสงฆ์องค์เจ้า ผูกจะผูกแต่อันฝ่ายซื่อๆล่ะมีเงินนำแน่ล่ะเราก็จะได้เงินนำนี่ไม่สวงก็ได้ เออ
สร้างกองพลาส่งน้ำไปให้เจ้าได้หาป่าผ้าเขาข้าวหวานท่านทอดให้แก่ประสงค์องค์ข้าเจ้าผู้นำเข้าดอกช่วยเหลือรีบมาเด้อแม่เอ๋ย
มาเด้อ
ว่ามาเด้อ
เด้อ
กลับขึ้นมากินข้าวกินปลาน้ำพวกลูกอ่อนทุกข์กังให้ลูกพ้นจนกะจะได้พอเวียนเจ้าให้ลวงมา หากวิญญาณแม่ตกอยู่ฟากฟ้าเขตทินดินสยามขอกุศลน้ำตามเอเมมาให้จนได้ขั้นนั้นไปตกไปไกลอเวกีเอ้ยว่าจมจมเมสวงพ้นวิสักเอ้ย โยมพระบาทโพเพิ่นเฝ้าอภัยเจ้าว่าปล่อยมา ขั้นว่าเจ้าตกอยู่ฟ้าดงไงหิมมาพันตามสายท่านนาที่หลวงฝากผู้ผาชันในเขียวหายหลายชัน ละลึกพันไม้แค่ข่าวเน่เด้อ
อาลุกไปไงลุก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  อ่า สาธุ
ว่าพวกเจ้าพี่น้องทำบุญสร้างอุทิศทาน หากวิญญาณแม่อยู่ไกลสุดขอบฟ้านอกเขตปัตตภี ขอให้โทรรัตนี่นางส่งข่าวสารในเล่า แม่เอ๋ยแม่ใครจะบูดงกวงไพ่หลวงให้มุมเขตเด้อแม่เด้อพระเพิ่นเทศอยู่พี่หูเจ้าให้เยียงฟังให้เยียงฟัง ว่ามาเด้อ
มาเด้อ
ว่ามาเด้อ
เด้อ มามาไม่สวงมา
เป็นบัดนี้เครือเกี่ยวพันกายลายลอกให้คอยหมอกคอยแก่ขิ้งหน่อยไงคอยเก่งให้แม่แงมาเพียดอย่ามัวเศร้า ยุคินดาดเมสวงอี คนวีสักเอ้ย พี่น้องทำให้อะไรเจ้าว่าอีหลี เต็มที่เด้อ พ่อผู้ใหญ่อีพ่อเอ้ย นี่วิญญาณเถิดพญาแถน เอาใส่มามาตัวปล่อยมาสาซ้ำแม่มันบัดนี้ตายแล้วบัดนี้เพิ่นว่าจากสิทำสันได้แล้วสร้างเป็นไปดอกไม้ต่างอีเมเอ้ยขั้นบ่ ขั้นเป็นบ่ได้ค่าจ้างพระแถนเจ้าบ่ปล่อยมาบ่ปล่อยมาว่าสั่นเพิ่นว่าเอา ขานมันได้ค่าจ้างจะบังผ่อนสิปล่อยบ้างโอ้ยขั้นจังสั่นไปไม่เฝ้าเด้อญาติพี่น้องมาซอยจ้างแก่พวกมัดดวงวิญญาณให้เจ้าภาพทั้งหลายมาซอยกันคนละหน่อย ได้ลัดนี่เบ้าเล่นเสื้อๆดอกเต็มที่แล้วดีใจผู้สู้สิงอีเมเล่ากะลีฟังเปล่ามาแล้วมาแล้วว่าอีหลี โยม เอ้ย ต อนนี้ นะแม่ ในตอนนี้แม่นว่าดวงวิญเจ้า เน่าแดงใหญ่กะเลียวจามาบ่ถึงรูปร่างคงเสือกะบ่ตีดอกแม่เอ้ยถือว่าได้มือนี้มืออื่นไงผ้าเขาถวายกองแจกกองบวชก็ดีเป็นเลิกเป็นมหาชัยแนวใดใดอีพอเจ้าภาพหลานเจ้าภาพคณะเจ้าภาพผู้ใจบุญ ทุกท่านทุกผู้ทุกคนขึ้นกหามาคบกะแตงมารอทาน จังว่ามามาทอนมาโหดหาตาโดนเมสวงจะพาพ้นวิสักนางเจ้าเด้อเมเด้อ มาหอดตอนหวน มาหอดป่าป่าแต่จะแพ้ดินนั่งเฉยขอสำคัญอย่าหยุดเด่นระวังเคยขนินขาดหน้าดอนเด้อเมเด้อท่านนี่แม่ลงหนทางแค่รับฟังเสียงนี้ นะ มา ดี เครื่องเกม เมนสั่งพอถาวรเมคำพลอยคู่อำพร ลูกหลานคณะญาติเจ้าภาพคนใดๆก็แล้วแต่เดอเมสวงพ้นวิสักสิ่งที่แล้วนั่นคอยขมันเร็วเด้ออีเมสวงพ้นวิสักนี่จังลูกกระโทษไทยอภัยบางยาสัญญกรรม ในตอนนี้ดวงวิญญาณมาหอดปลาลำบุญเรียบร้อยแล้วเสียงแซวแซวญาติเจ้าภาพคณะเจ้าภาพเพิ่นก็ดีใจชมซื่นเพิ่นก็ฉลาดเหลือเกินหลวงพ่อพระผู้เอื้นแล้วเพิ่นก็ฉลาดพากันลุกเบิ่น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 หยิบเอาไปผู้ละสามเซนสามเซนเซนขาวขาวงามงามเส้นขาวขาวคองคองมาพันแขนมัดคอเรียกว่าผูกไทยเอาวิญญาณ สำคัญที่สุดคือไทยเอาให้เอาหน้าซื้อทางสวรรค์ให้เพิ่น นะสันตัวเพิ่นถือเพิ่นยึดมันในประเพณีอีสานบ้านเฮาไทยเอาเงินนี่กะแมนไทยเอาหน้ากะแมนลีกันนึงจือทะสื่อทางพญาแถนกะสิปดสีโปยเจ้าภาพเพิ่นกะได้เฮ็ดตามฮีตขีดตามข้องถูกต้องทุกอย่างสาธุเด้อ สาธุ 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 จะสาสาสื่อสาแล้วให้ได้ปลาเมื่อกิน ความหมายคือว่าท่านแล้วให้ระลึกเอาเบาอยู่นี่เข้าใจได้นมแม่ได้นมพอเบาไปโดนมันกะตะเว้นสิอวยเพิ่นสิเข้ามาสวดมนต์ปฏิว่าพระบรรณองค์สมเทศโดนแท้นั่นแท้ไปจังสิโลก ตอนนี้ดวงวิญญาณพระเนศาข้าบุญมือนี่แล้วจะนิ่งโยดูได้เดเมสวงนายพ้นวิสักน้อยสุขเอ้ยยะเมื่อทราบข้าวบุญเจกนาคเพิ่นกระบวชหาแล้วหลานจะนิ่งโยดูได้จะนิ่งโยดูเฉยเดเมสวงเด้อ เลมาเด้อ รีบมาเด้อ รีบมาอวยพรให้ให้คณะเจ้าภาพผู้ใจบุญสุนท่านทุกท่านทุกผู้ทุกคน ผู้อึดหลับอึดนอนใส่ความเพียรขันตินั่งฟังเทศจนว่าอาวาสานตั้งแต่ต้นจนว่าอาวาสานเด้อพี่เด้อนั่งฟังเทศไปนานๆปวดมองหันปวดมองนี้กี้มองหันจ้ำมองนี้เมื่อยมองหันปวดมองนี้จี้ใส่ก้นนองจ้องขึ้นไปสันหลังแล้วก็ยังลงมาใส่ขาแข็งปักเป็นนาจี้เข้ามองหันจี้เข้ามองนี้อาการเป็นจังเมาจังวามิ่นมึนมืดนามัวตาวิ่งเวียนในกายกระดีให้เป็นทวงเป็นเศร้าเป็นเบาเป็นบางจะเก็บจะปวดจะเมื่อยจะลาสาเด้อผู้เพิ่นท่านมีสิบบาทก็ดี ท่านห้าสิบบาทก็ดี ท่านร้อยบาทก็ดีห้าร้อยบาทก็มี ท่านอยากให้มีก็เดินขึ้นมานี่ โยม โอ้ยนอรีบมาอวยพรให้ไงเพิ่นทุกท่านทุกผู้ทุกคนลูกเต้าเราหลานกองของวงวานจะป่วยอย่าเจ็บอย่าไข้ให้ร่ำให้รวยถึกไฟลอตเตอรี่วันที่หนึ่งคนละสองบาทคนละสองใบสองใบเร็วว่าหลายคนนั้นคนละร้อยแปดสิบล้านท่านแล้วให้ดังใจท่านแล้วให้มังมี มีความสุขมือนี้อ้าวมีความสุขมือนี้มือหน้าก็คือกันเด้อจมเด้อโดยเฉพาะอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้โดยเฉพาะอายุหมดเจ้านี้ต้องได้มัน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  พอแค่ควันในเนื้อในกายท่านอาจารย์สมภารวัดก็ดี อีพ่ออีเมทุกท่านทุกผู้ทุกคนบ้านไกลบ้านใต้บ้านเหนือก็ดียืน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 ราบเลื่อนโพสุยังเด้อเจ้าภาพพ่อเจ้าภาพลูกเจ้าภาพหลานเจ้าภาพอาเจ้าภาพก็ดี สมกับท่านกล่าวอ้างดอก นี่ทุกประการ ว่าระสุดท้ายอิลีบัดนี้แล้วอาตมาภาพกะจิขอข้าวสารละไปถึงเทวา เทวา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 ข้าวสารไปถึงท่านว่าพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรพี่พอ ถาวรอิเมพร้อยคู่อัมพร ศาสตราจารย์ปีเตอร์โมตันคู่สัสิธรคุณสุพีตลอดเออผู้ใดก็สร้างเท่านี้เอาเท่านี้ละอยู่เมืองคนนี้ละนะส่งกุศลไปหาโส ง ลาปัญญา ด้วยจิตใจอันเป็นห่วงเป็นห่วง ยังซาบซึ้งอยู่ในสวงยังเป็นห่วงอีเมสวงในพ้นวิสักอยู่บ่หลอดยังคิดโทษเป็นห่วงอะไรเสียดายอีเมสวงอันทปัญญา นายพ้นวิสักน้อยสุดผู้ตายไปนั้นบ่แล้วกุศลแก้ว ให้สงถึง จนกว่าว่าสิลงเลวจังเอามาให้ ท่านอาจารย์วุฒิชัยเจ้าอาวาสสมภารวัดเพื่อนโมทนาให้เป็นปัจจัยร้อยบาทพระคุณท่านเอ้ยอยู่ในวัดก็ดีเป็นสักขีเป็นศักดิ์ศรีแก่เมืองแก่บ้านแก่วัดและก็อบออมต่อมตุ่มเช่าบ้านให้ฮักให้หอมกันเด้อพอเฮาเป็นเนื้อหน้าบุญให้เป็นหน้าบุญที่สมบูรณ์จะไม่แป้วจะมีแมงจะมีเบื่ออีกอันหนึ่งก็ดีท่านสมสั่งสินธรรมร้อยยี่สิบเจ็ดให้เสด็จขึ้นโซฟาบัดไพ่นาเมื่อสิไปแล้วทานเด้อท่านท่านมาร้อยหนึ่งนี้พระญาติน้มสาง เออโบสถ์วิหารนี่ให้สำเร็จมือมืออื่นมือให้ถือรางวัลที่หนึ่งร้อยล้านขึ้นสะเด้อแล้วกับผ้าพอออกไปออกสั่งโบสถ์ให้มันแล้วสร้างแล้วแล้วขั้นเสร็จฉลองก็จะลืมไปมุ่นผมมาเทศอีกเด้อ ว่าลูกหลานอยู่เมืองพ้นทรงกุศลไปหาทรงพลาไปให้ด้วยดินใจเป็นห่วงเมสวงวิพลเอ๋ยวิพลวิสักเอ้ยยังสากซึ่งอยู่ในสวงยังเป็นห่วงอยู่บ่หลอดยังคิดทอดคุณงามความดีอีเม พ้นวิสักฝากไว้ให้พี่ให้น้องอยู่บ่แล้วกุศลแก้วเออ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  ให้ทรงถึงแม่ขอเด้อ บาดนี้บาดนี้อาวสานเรียกนิทานก็จบแล้วแววเสียงสารพันบันสุดท้ายก่อนลาจากฝากไว้แต่สิ่งดีสิ่งละไปดีละก็จะนำพา ละลา ละลา ละลาโอละคนนอนรับไป ให้ฟันดี สุขชีพและสุขังละกะจงมั่งมีกันทุกคนสมใจ สม ใจทุกสิ่งอย่างกายเพื่อนร่างห่างโรคภัยโชคดีและมีชัยไปละเดอลาละนางานหน้า งานหน้า งานหน้าละก็จริงก็เจอบันนี้เด้อขอลาก่อนพรสีที่ประเสริฐอันล้ำเลิศประเสริฐสี มีทั้งอายุวันนะ มีทั้งอายุวันนะและสุขาภาลาพรน้อมใจสาธุการน้อมใจสาธุการพวกลูกหลานขอลาที ลาที ลาทีชัยละกรลาทีชัยละกรจงสมพรที่มาไป ยกมือ ยกมือ ยกมือขึ้นบายบายขึ้นบายบายขึ้นบาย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  ตะวันสี่โมงคายจึงจะได้จากโจรหากแม้นหากแม้นยอมมีงานหน้า หากแม้นยอมมีงานหน้าหากมีศรัทธาจึงโทษที่มนต์ฉันอีกเด้อจมเด้อเด้อจมเด้อเด้อจมเด้อผู้ลาเด้อจมเด้อเด้อจมเด้อเด้อจมเด้อเด้อเด้อจมเด้อตึบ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  เอาเด้อพ่อซ้ำนี่ซ้ำนี่ก็สิห่างลาไก่สิไลลายุ่งก่อนละเด้อเข้านี้คือจังปี จังปีมันสิไก่เครือกล้วยเครือกล้วยละผักที่กล้วยสิลาทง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 เด้อนมเด้อเด้อนมเด้อเด้อนมเด้อเด้อเด้อนมเด้อตบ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 
อนุโมทนา เอาพ่อใหญ่ สาธุการเด้อ